สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ หนาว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 อีกเหมือนเดิมนะคะ พบกับพี่ภาอีกครั้งนะคะ ก็ออกมานั่งตรงนี้แล้วมันมันไม่ได้คุยไม่ได้นะคะ ต้องคุยนะคะ คุย คุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าพี่ภา พอมาถึงตรงนี้แล้วชอบชอบมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ มาเล่าถึงตอนพี่ภามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ พี่ภามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ภาษาอังกฤษก็ อ่า Pidgin Pidgin English นะคะ ก็คือได้งูงูปลาปลานะคะ ก็พี่ภาก็ แต่แฟนพี่ภาเวลาคุยกับพี่ภานะคะ คือแกจะไม่คุยเหมือนกับหลายๆคนหลายๆคนอ่าฮัสอ่าสามีนะคะ สามีของหลายๆคนเขาก็จะพูดกับ กับเมียเขาครึ่ง ครึ่งฝรั่งครึ่งไทยพอพอให้เข้าใจกัน แต่พี่ภาขอร้อง สามีพี่ภาว่า เธอพูด เพราะตอนที่เรามาใหม่ๆ เธอพูด เธอพูดภาษาอังกฤษจริง ๆ กับฉันนะ พี่ภาจะบอกงี้ เธอพูดภาษาอังกฤษจริง ๆ กับฉันนะ ฉันจะได้เข้าใจในภาษาอังกฤษ โอ้ยแต่ ตอนนั้นแฟนพี่ภาแกก็อายุยังน้อยเนาะ แกก็เพิ่งจะสามสิบกว่าๆเนาะ แกก็ชอบแกล้งพี่ภานะคะ อืม นางก็พยายามแกล้งพี่ภานะ คน คนอังกฤษนะ พ่อแม่ฉัน แม่ฉันน่ะ เวลาคุยกับพ่อฉันน่ะ พอพูด พอพูดอะไรเสร็จเขาก็ต้องบอกว่า เซอร์ แม่แฟนพี่ภาหัวเราะน้ำตาแตก อ้าวเหรอ ทำไมฉันเรียน ฉัน เอ่อ ฉันก็ไปฝึกพูดภาษาอังกฤษ ไปเรียนพูดภาษาอังกฤษ ทำไมเขาไม่ เขาไม่สอนคำนี้ สอนแต่ เอ่อ ให้พูดอย่างนี้กับพวกทหาร หรือว่ากับลูกจ้าง โอ้ย แม่แฟนพี่ภาหัวเราะจะตาย หัวเราะจะตาย หัวเราะสามีพี่ภา โอ้ย แกบอกว่า ก็พ่อฉันก็พูดอย่างนี้แหละกับแม่ฉัน บอกจริงๆเหรอแม่ แม่ก็หัวเราะนะคะ แล้วแกก็บอก หืม แกส่ายหัว พูดถึง พูดถึงแม่แฟนพี่ภาแกก็มีความดีอยู่บ้างนะคะ <laughs> เพื่อนๆ ถึงแกจะห่วงลูกชาย ลูกชายแกคนเล็กเนาะ แกก็คงจะห่วง แก แกทนุถนอม แกก็ห่วง ทีนี้ เอ่อ รถแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้พอแต่งงานกับพี่ภาเวลาแฟนพี่ภาอยู่น่ะ แกดีดีกับพี่ภานะคะ แต่พอแฟนพี่ภาไม่อยู่น่ะ แกจะบอกให้แต่พี่ภากลับไปบ้าน แกไม่ให้อยู่ แล้วยิ่งอีตอนแกมารู้ว่าพวก พวก พวกพี่ภาน่ะ จะไปซื้อ จะไปซื้อบ้าน จะไปแยก แยกบ้านแน่นอนแล้ว โอ้ย เพื่อนๆขา ทำกาแฟให้แก แกก็ไม่ทาน แกเกลียดพี่ภาเข้าไส้เลยนะคะ เกลียดลูกสะใภ้คนนี้มาก พี่ภาไปคบเพื่อนก็ไม่ได้ ไปคบคนไทยก็ไม่ได้ แกไม่ชอบ แกก็จะบอกว่า เอ่อ ฉัน ฉันจะไม่ค่อยเอาคนอื่นเข้าบ้าน คือเราพอเพื่อนคนไทยมาบ้านนะคะ พี่ภาก็หุงข้าวหุงน้ำอะไรทำให้อย่างเงี้ย คนไทยพอเวลาเราไปบ้านเขาเราก็ไปกินกับเขา เวลาเขามาเราก็อยากจะทำให้เขาทานค่ะ ก็เลยทำ ทำให้เขาทานแล้วก็แม่สามีแกก็ คือแกรำคาญน่ะ แกคงจะหงุดหงิดแหละ เฮ้ย ครัวของข้า แกเป็นใครมาอะไรอย่างเงี้ย พี่ภาก็เลย เวลาเพื่อนชวนไปบ้านพี่ภาก็จะบอก อุ๊ย ไม่ไป ไม่ไป คือเราไปแล้วเราก็ต้องชวนเขามาบ้านเรานะคะ เพื่อเป็นการตอบแทน สมัยก่อน สมัยก่อนมันไม่มี มันไม่มี YouTube มันไม่มีอะไรที่จะให้เรา enjoy ตัวเราเองนะคะ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ โทรศัพท์มือถือยังไม่มีเลยสมัยก่อนน่ะ ตอนพี่ภามาอยู่ใหม่ๆน่ะ แล้วพี่ภากลับไปบ้านน่ะ พี่ภาไปซื้อโทรศัพท์มือถือน่ะ เครื่องนึงน่ะ สองหมื่นกว่าน่ะ จริงๆ ที่จะคุยกับสามีน่ะ ตอนพี่ภา อันนี้เล่ากระโดดไปถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ทีนี้เวลาแล้วแฟนพี่ภาน่ะ เขาจะทำงานเยอะๆตอนนั้น เพราะว่าต้องส่งเงินให้แม่พี่ภาด้วยนะคะ ต้องส่ง ส่งเงินให้แม่พี่ภาใช้ให้แม่พี่ภาทำสวนแล้วก็อยู่กินด้วย แกก็ตอนนั้นแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ แกก็ทำสวนด้วยอะไรด้วยนะคะ จ้างเขา คือแกก็ แกก็บอกแกเหงา โอ้ยเนาะ แล้วมาจอดอะไรตรงนี้ เราจอดอยู่แล้วฝั่งหนึ่งเขามาจอดอีกฝั่งหนึ่ง นี่มันไม่แฟร์เลยนะคะ สำหรับคนผ่านไปผ่านมา นี่แหละค่ะชีวิต พี่ภามาอยู่ตอนใหม่ๆ อ่า ก่อนจะซื้อบ้าน จะซื้อบ้านก็เงินก็น้อยเนาะ เพราะว่า อ่า ทำงานไหนจะเราจะอยู่จะกินที่นี่ แล้ว แล้วยังต้องส่งบ้านส่ง จะต้องส่งบ้านส่งรถ แฟนแกก็กลัวไม่ไหว พี่ภาก็เลยออกไปทำงานร้านอาหารนะคะ ไปทำร้านอาหารร้านเล็กๆร้านหนึ่ง นั่นก็โอ้ยสุดยอด สุดยอด อ่า ก็ทำงาน ทำงานด้วยลิ้นกับทำงานด้วยแรง อะไรอย่างนี้นะคะ คนชอบประจบโสโภก็ ก็ได้อยู่ได้งานสบายสบาย คน คนที่ไม่ชอบพูดประจบสอพอคนที่ คนที่เลียไม่เก่ง ก็ต้องทำงานหนักถึงขนาดที่ว่าแม้แต่เวลาไปเข้าห้องน้ำก็แทบจะไม่มี โอ้ย แต่พี่ภาก็ทำนะคะทำแล้วก็ได้ มันได้เงินดีไปทำงานร้านอาหารนะคะ มันจะได้ทิป มันจะได้ทิปได้อะไรนะคะ แต่ทิปเราก็แบ่งกันกับเจ้าของร้าน อันนี้เราก็ไม่ว่าเพราะเจ้าของร้านเขาก็ทำนะคะเขาก็เขาเป็นคนเสิร์ฟเรา เราเป็นแม่ครัวนะคะ ตอนแรกเลยก็ ก็อีกอะไรค่ะ ก็จะไม่ให้เขาก็จะไม่ได้รับเราไปเป็นแม่ครัวหรอกพอเขารู้ว่าเราเคยเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยมาก่อน เขาก็ให้เราไปเป็นแม่ครัว แล้วเป็นแม่ครัวเราก็ทำตามสูตรของเราไม่ได้ ที่เราทำ มา เราก็ต้องไปทำตามเขา ทำตามเราก็ เดี๋ยวก็มีปัญหาอีก เราก็ทำดีที่สุด อะไรที่สุดแล้วก็ยังไม่ดี แม้แต่จัดจานยังผิดเลยเพื่อนๆค่ะทำจานทำอะไรเนี่ย เพราะร้านอาหารสมัยก่อนเราถ้าเราอยู่เคยอยู่ร้านอาหารไทยก็รู้อยู่ค่ะ ของร้านอาหารไทยอ่ะชอบประดิษฐ์ประดอย ร้านอาหารฝรั่งเมื่อก่อน เอ่อ เมื่อก่อนมันมีไม่กี่ร้านนะคะ แต่ร้านพี่ภาขอพูดถึงร้านนี้แล้วกันร้านนี้เขาก็ไม่มีประดิษฐ์ประดอยอะไรไม่มีอะไรเลยนะคะ พี่ภาก็ เออมันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ทำให้เขาแทนที่เขาจะว่าดี อ่า โดนลูกน้องอีกคนนึงก็มา มาพูดอีก เพราะว่าเขาไม่อยากทำเอาก็บอกว่าถ้าถ้าทำแล้วเวลาที่พี่ภาไม่มาแล้วใครจะมาทำมันจะทำยากเหรอคะ อ่ามะเขือเทศเราก็ทำซิกแซกซิกแซกซิกแซกแล้วก็แบะออกมามันก็เป็นดอกคล้ายๆ ดอกไม้สองดอกใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาเอ่อผักกาดไปวาง แล้วก็แครอทที่เราหั่นฝอยๆไว้นะคะ เอาไปวางใกล้ๆนะคะ มันก็จะสวยกว่าที่ว่าเอาจานโล้นๆเอาจานไปวางเฉยๆนะมันไม่มีอะไรเลยนะคะ มันไม่มีอะไรเลย ก็แค่นี้แหละก็ผิดใจเขาผิดใจเพราะว่า อีกคนหนึ่งเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นี่แหละค่ะบางที บางคนถามว่า เออทำงานมาอยู่ที่นี่อ่ะ คนไทยเป็นไงอิจฉากันไหมมันก็มีบ้างนะคะ แต่คนดีก็มีพี่ภาก็เจอคนดีก็หลายคน แต่คนที่แบบ มันก็มีบ้าง อิจฉาอิจฉาตาร้อนกันบางทีทำงานก็ ก็มีเป็นอย่างนั้นพี่ภาเข้าใจอยู่นะคะ ไม่ว่าที่ไหนเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาคุยมาเม้าท์มอยกันเหมือนเดิมนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตชีวิตใคร เจออะไรมามั่ง เพื่อนๆเจออะไรมาบ้างนะคะ มาเล่ากันฟังนะคะ เจอเหมือนพี่ภาหรือเปล่าพี่ภาไม่ได้แต่งเรื่องนะคะ เรื่องจริงน่ะบางครั้งน่ะมันก็ไม่ ไม่ไม่มีรสไม่มีชาติเหมือนกับที่แต่งเติม ถ้าแต่งเติม คนอื่นไม่รู้เรารู้เองนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเพื่อนๆเสมอนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ